อ่า เนื่องจากมีปัญหานะครับ ปัญหาเกมจอดำ ผมจะมาบอกวิธีการแก้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมเข้าไปดูมันเป็นอาการแบบนี้กันใช่ไหมครับ อ่า เนี่ย ที่จริงมันต้องขึ้นรูปหน้าโหลด แต่มันไม่ขึ้น อ่ะ เดี๋ยวผมจะบอกวิธี ตั้งแต่การโหลดเลย โหลดใหม่เลย ล้างข้อมูลอะไรทิ้งให้หมดเลย เนี่ยล้างแคช กดล้างข้อมูล ลบทิ้งให้หมด ส่วนไฟล์เกมนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ไว้ ก่อนแรกเลย เข้าไปหา aPk ติดตั้งเลยครับ ไม่ต้องรอช้า ไม่ต้อง ไม่ต้องกดเปิดนะครับ กดเสร็จสิ้น <coughs> เสร็จสิ้น นี่ครับ เห็นไฟ Obb ไหมครับ กดแตกไฟเลยครับ ถ้าเร็วไปก็ย้อนกลับไปดูหรือปรับสปีดต่ำลงนะครับ รอสักครู่ ความจำก็กิกกว่าเกือบสองกิกอะปัญหาหลักๆก็จอดำนะครับ แรมไม่ถึงหรือไวรัสเยอะเกิน แต่หลักๆก็มีแบบลง Obb ผิดที่ หรือไม่มี Obb หรือหาไฟล์ Obb ไม่เจอ มันเลยรันเกมไม่ได้ ปัญหาหลักๆ เราต้องดูเวอร์ชันด้วยครับ เวอร์ชันของ aPk กับ Obb มัน คล้องกันหรือเปล่า อ่า ได้มาแล้ว มันจะแตกออกมาสี่ไฟล์ประมาณ ไม่ต้องสนใจครับ มันเป็น เหมือนสอนเอามั้ง ลบทิ้งไปแล้วกัน มันเกะกะ นี่ครับ ได้ตัวนี้มา จัดเลย ย้ายกดคัด ย้อนกลับไป หา Android ครับ Obb วางโหลด ต้องใจเย็นๆครับ อ่า เรียบร้อยวางเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ออกไปกดเปิดเกมเลย ดูดีจอดำไหม อนุญาต อืม นี่ครับ ไม่ดำแล้ว อ๋อ มันต้องใช้เน็ต ผมเชื่อมแล้วนะ อ่ะ ยอมรับ แค่นี้ก็ได้แล้วครับ ไม่ค้างไม่อะไร เดี๋ยวผมเล่นให้ดูครับ ลองเล่นให้ดู ชุบ มีอะไรสงสัยถามได้ครับ แต่อย่าว่ากันมันไม่ดีครับ เนี่ย ก็ไม่ค้างนะครับ เล่นได้ ปกติครับผม เดี๋ยวผมออกไปใช้ตังค์ให้ดู เผื่อไม่เชื่อ สงสัยอีก หนึ่งแสน อ่ะ แต่งให้ แต่งให้ดูเลยครับ แต่งเครื่องด้วย ปรับจูน เอาให้สุด อ่า สุดแล้ว จัดดี จัดดี จัดให้คนดู ดูดิ มันค้างไหมครับ ประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามด้วยครับผม มีอะไรเม้นต์มาถามได้